บ เกือบหลับแต่กลับมาได้อ่ะ น้องต้องลงคลิปแล้วนะ <laughs> มีการผมไปรูปหลังให้ด้วยนะ ลบได้แล้ว <laughs> เตรียมจะเตรียม ยาสีฟันแก้หมดแล้วรับงานวันที่8ได้ไหมได้ครับผม เอาไปด้วยทุกวันจนกว่า มันจะหมด แต่ถ้าสมมติว่าเอาไปลังหนึ่งแต่ว่ามันหมดก่อน 2-3 วันอะไรเงี้ย แต่งงมากงงของงงที่สุดคือเวลายาสีฟันหมดผมไม่ได้เอาไปอย่างเงี้ย มีแต่คนถามซื้อเยอะมาก แต่วันไหนเอาไปเงียบ เหมือนตลาดปิดอะ ยาสีฟันใช้ดีจริง ขอบคุณครับ เฮ้ย อะไรหล่น ดูแบบนี้ดีกว่า ศิลปินที่ต้องดูแล FC ทำเองเหรอได้ครับ เรื่องเองน้ำจิ้มไม่ได้ทำครับ เจอกันครับสวัสดี900กว่าท่านด้วยนะครับ กินด้วย ยังเหลือวันที่24ยังไม่ได้เลย24อะไรครับ11มาปาจินโยจิฟันมาด้วยโอเคครับ เขาใหญ่เสือไล่ไปใส่ <laughs> ไปในเมืองมีธุระครับ พอเลยดี <coughs> พอเลยดีป่ะนะพอดีเลยกินข้าวอยู่ เออ อุตส่าห์จะรอยาแรมสรุปเพลงเรียบร้อยขึ้นหลับเลย เอาไปถ่ายรูปกับพี่ อร่อยครับ คือเรามากขอบคุณครับ ช่างแต่งให้อ่ะเนาะ แต่งเองไม่เป็นนะทีนี้ โอ้กล้ามใหญ่มาก ดู กล้ามบึมบึม กินแบบปึ้งอ่ะกินไม่เผื่อแผ่ปึ้ง มาเคยอยู่อย่างแม่ ไงสำคัญที น้องตาลองเป็นสักยี่ใจคอมากเลยมันแรก มันต่ำ สวยขยี้จะเสียงมันต่ำผมก็เลยฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วกลัวมันหลุดกลัวมันหลุดด้วย กินบ่เอิญ บ่เอิญแล้วหยานเบิดเนาะ เพื่อนยังไม่เต็มครับใครที่ ยังรอไม่ได้นะครับสามารถยกเลิกข้อความ ยกเลิก การเพิ่มเพื่อนของผมแล้วก็ เพิ่มใหม่นะครับยกเลิกแล้วเพิ่มใหม่ผมก็จะเด้งขึ้น การยืนยัน และเพื่อนปัจจุบันของผมนะครับผมก็จะได้กดตึบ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  ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่กี่คนก็ไม่รู้ทุกคนดูให้หน่อยครับ ขอบคุณครับ อะไรเนย จะไปปล้นตัง ตอนนี้เพจเยอะมากเลยยังไม่ได้ใช้เลยเนย อันนี้ไม่ได้ไปจะส่งกำลังใจไปแล้วครับขอบคุณครับ เหลือ391คนครับ ขอคำนะ ไง1,000คนรู้แล้ว มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมด มาเอาเองครับ มาเอาเองครับจำชื่อไม่ได้แล้ว ทุกคนได้ดูคลิปนี้ไหม คลิปที่ แม่ทาเอาลงอะที่ผมนั่งร้องอะ ผมสงสารแกอะสงสารไหมที่เอาสมุดมาให้ผมเซ็นอะ <laughs> ทำไมผมสงสารเหรอ ผมเขียนไม่รู้เรื่อง <laughs> ผมเขียนแบบ ลากอะลากตัวหนังสืออะ เห็นแล้ว ตอนแรกคือผมจะ ค่อยเซ็นดีกว่า ยืนร้องดีกว่าก็เลยแบบเดี๋ยวแม่รอนานก็เลยเอาใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วตอนสุดท้ายคือแบบว่า เส้นเลือดขึ้นอย่างนี้เลย อีก450คนเต็ม สงสารศิลปินทั้งแฟนครับ เส้นเลือดคือเส้นใหญ่มาก นะครับ แนะนำให้ผมร้องจบก่อนเนาะ เพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าเพลงนี้มันจะไม่เหนื่อยกว่าบุญเดือนหกแต่สรุปคือเหนื่อยกว่าบุญเดือนหกอีก คืนนี้ได้ร้อง หลังเพลงพ่อจบ เต้ยหลังเพลงพ่อ ว่าแล้วก็เปิดก่อน